ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ลงมาเบิ่ง รถไถดันดิน ดันดินดินถมซ้าเก่าพี่น้อง อยู่ใต้เฮือนนี่เฮือนก็เลียวเห็นอยู่นี่พี่น้อง ใต้สวนยาง นี่ดิ ถมลงนี่พี่น้องเลยเมื่อนี้ ดันเอาดินแถวนี้ถมมาแล้วก็เอาดินทางนั้นมาถม ถมให้มันอันนั้นซะ ซาหน่อยนี่ว่าซั่น ลองมาเบิ่งพี่น้อง เป็นในใด ดินก็ดันง่ายๆดอกดัน อ่อนๆพี่น้องดินก็ได้ บ่ได้แก่นเพราะมันเป็นดินทราย ฝนตกแล้วเราโอ้ยอ่อนคักพี่น้อง ทางนี้พระแม่นสวนปาล์มนี่ อันนี้พระแม่นสวนยางพี่น้องติดกัน แต่ซ้าหน่อยนี้มันหลายปีแล้วล่ะมันเก่ามันห้างแล้วพี่น้อง เลยมาถม มาเบิ่งพี่น้อง ที่ถมได้บ่ หักบ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ยมือนี้ จะได้ไดกับบ่แล้ว มือใดว่างมือใด ว่างๆพุ่นเลย จังมาดันมือใดบ่ว่างก็บ่ได้มา ดันรถก็ได้ แล้วแต่จังหวะ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งดูเป็นได้ใด อ๋อ ผักเกษตรแม่นอ โอ้ เอาไปไว้ซาหน่วยนั้นแน่ ที่ใด อ๋อผักเกษตร ว้ายมันจะบ่แล้วแล้วอันนี้ ต้องเอาดินทางนั้นมา อืม <laughs> โคนมันต้องเอาดินทางพุ่นมา เอา หมากับพ่อหมา <laughs> เอาทางพุ่นมาหมอ อันนี้มันหมดแล้วในดินนี่ อ๋อ ดัน บ่แล้วดอกมือนี่ อ๋อ รถมันใหญ่ ไปอยู่ มันเป็นดินทรายเลยนี่ ฝนตกแล้วมัน นั่นแล้วนี่อ่อนแล้ว ว่า ว้าเพื่อที่ ผมหมดนี่พอแห้ง โอ้กอไผ่อะนะ เอาไหมเอาไหมรถสีเหยียบพัน กูด่า ดินมันอ่อนเนาะ มดแดงได้มดแดงได้ มองนี่